บริษัทแฮกหมานมิวสิค
ห้ามเปิดปีกออกมาบ้านเดี๋ยวฟก
ไปเปิดปีกแม่
พี่เอาบ่
ปีกออกมาเออ
มันมีหลอดได้เลย
ไม่รอมันเป็นยัง
อันหนึ่งนี่สอง
จึบเรียบร้อย ไอ้ รถตู้ลำโพงอัตโนมือ
เป็นไดครับเป็นได
โอเค เอาแม่แรงมาดันทั้งนี้ขึ้นนะ มันเอียงนะ
นี่บ่
เออดันทั้งนี้ขึ้นสูง
เว้ยวะ ป่านนี้นะว่าเบิร์คืน
รถตู้ลำโพงอัตโนมือไม่ต้องหลับต้องนอนทำทั้งคืนออกงานวันเดียว
เป็นมันมือมันขึ้นมันไหนซ้ำ
เครื่องมือยังเก็บหลังรถอยู่เอา
เครื่องมือมาด้วยครับ
ตะกี้ก็มากว่าก็ดีตั้งเขาอีกว่า เมื่อเรามีไว้กว่า
ไหวแล้วเนาะเรียกไปเบิดละ แม่แรงอยู่ตัวนึงบ่ได้มาบ่อยู่หน้าบ้านบ่
บ่นะ เห็นอยู่หลังรถสอง
เอาขึ้นมาไหมเอาขึ้นมาไหม
ยังมาพี่
ดีครับวันนี้เรามาดูตู้ไฮดรอลิกอัตโนมือครับ
เมื่อไหร่
มากับแม่แม่มาเปิดเสื่อมเสือยังไง
รถลำโพงอัตโนมือครับผม
ไปดึงข้างหลัง
แล้ว
ก็เราจะเสือว่าได้ เอาว่า
เอา
มาแล้วครับรถตู้ลำโพงอัตโนมือ แหกหมาหน่วย3
เองวัน
ทางทัดขึ้นแล้ว
เบาเบา
ปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
บ่หลุด
รถดอกดึงไว้เอาน็อตใส่
น็อตยงไตเอาให้นะครับ
โอ้ยเอาให้ละก็ได้ ยังไงไม่ยากน้ำอยู่ นายเด้
ให้ลูกลิงเข้าใจเย็นเด้อ
โอ้ยปานนี่กดให้โลลิกขี่ตัวเขา
เบิร์ดเลยน้ำมันให้เบิร์ดนี่
เดี๋ยวให้รถลิฟต์ฟังลงกี่ดินหาแล้ว
รถตู้ลำโพงอัตโนมือ <laughs> นี่ครับ เครื่อง
เพื่อนร้ายลูกพี่
เครื่องอัตโนมือ ระบบไฮดรอลิก
หมดเด้
เจ้าห้านทั้งหมดแดง รถตู้ลำโพงไฮดรอลิก อัตโนมือ
พี่ซื้อรถพ่วงขั้นหนึ่งเด้อพี่
คือ
ว่าห้างมันยังไม่ตั้งวะจอดปั๊บกลางอยู่นะ ครับ เอออยากจ้างปลาเลย
ตัวนี้มันขันอะไรมันขาขี่พี่มาเป่า
โอ้มดแดงกัดหมอลำคนจะแท้กัดหางเครื่องคนแท้มือนี่มดแดงมดแดง
เครื่องเขาแต่งตัวอีก
ก็เจ้าห่านครับมดแดงมาลงมา
แดง
ตู้ลำโพงอัตโนมือ
นี่มันใส่นอนอะไรเรียบร้อยไม่ต้องห่วง ปล่อยได้
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยโดนเขายิงโดนทางลูกกี้เป็นไหม
โอ้ยมันขันอะไรได้ลูกพี่เดี๋ยวเจ้า
หืม
ไม่ได้โดนทางไหนว่า
เอามันก็ยังได้อยู่ตอนเราใส่น่ะ
ไปยูแต่ว่ามันขันน็อตนี่
อ๋อ
เราไปโมดิฟายไม่ได้ด้วยกัน
เออขันเข้าไปก่อน ขันบีบเข้าไปก่อน
เอาแล้วไปผู้เอากันว่า
เป้า
ไปก่อน
โอเคแล้วฮะมาดิ ไป
แต่ยาไปเอาอยู่เพราะมันยาก
เดี๋ยวก่อนจะไปนะ เฮ้ย
เอานี่ขึ้นให้ก่อน
โอ้ยไปมาแล้วเดี๋ยวออกให้ยังไงดิ
นะก่อนก็ได้
บ่ได้โอ้ย อย่าขังกูไม่หลับข้างแก่เราเฮ้ย
ย่องก็ได้
ยังแต่กันไปได้พูดก็บอกกันว่าเว้ย
เอานั่นมาเลยนะ
เลยไหม
ก่อนก่อน
ไปอีก
เอายัง นี่สีดำนะ แล้วก็เอาไอ้ เนี่ยมันดี มีแห้ง อะไรตรงไหนบอกนี่
เหลือไปเหลือ
สีจะลง
เฮ็ดหยังเนอะ
เอาใช้แล้วกูนะ